ช้างเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในยุคปัจจุบัน มันเป็นสัตว์สี่ขาเลี้ยงลูกด้วยนม ที่สืบทอดสายพันธุ์มาจากสัตว์ยุคโบราณ สายพันธุ์ที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันมีสองสายพันธุ์คือ ช้างเอเชียและช้างแอฟริกา ช้างเอเชียจะมีส่วนสูงวัดจากพื้นถึงไหล่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม เมตร ส่วนช้างแอฟริกาจะมีขนาดใหญ่กว่านั้น คือสูงประมาณ ห้า เมตร ลักษณะรูปร่างที่แตกต่างอย่างชัดเจนที่สุดของสองสายพันธุ์นี้คือ ช้างเอเชียจะมีใบหูที่เล็กกว่าช้างแอฟริกา ซึ่งนั่นคงเป็นวิวัฒนาการของมัน เนื่องจากแอฟริกาเป็นเมืองร้อน มันจึงปรับตัวให้ใบหูสามารถใช้ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง การเรียกสรรพนามแทนช้างนั้นจะเรียกแตกต่างกันไปตามรูปร่างและเพศ ช้างตัวเมียปกติจะไม่ค่อยมีงาเรียกว่าช้างพัง ช้างตัวเมียบางตัวอาจมีงาสั้นๆเรียกว่าขนาย ช้างตัวผู้ที่มีงายาวเรียกว่าช้างพลาย ส่วนช้างที่มีงากุดสั้นเรียกว่าช้างสีดอ ช้างมีระบบประสาทในการสื่อสารกันโดยการสัมผัส การมองเห็น การรับกลิ่น และการฟังเสียง ช้างสามารถใช้อินฟราซาวด์หรือคลื่นความถี่สูง ในการสื่อสารระยะทางไกลได้ สติปัญญาของช้างเทียบได้กับสติปัญญาของสัตว์ประเภทไพรเมทหรือลิง หรือเทียบกับวาฬและโลมา เราจึงเห็นการนำช้างมาจัดแสดงโชว์ต่างๆในสวนสัตว์ทั่วไป มันฉลาดมีความรู้สึกนึกคิด รู้จักสงสาร เห็นใจ และแสดงอารมณ์ต่างๆได้ โดยปกติช้างเป็นสัตว์รักสงบ แต่เมื่อใดก็ตามที่อยู่ในช่วงเจริญพันธุ์ ช้างตัวผู้จะเข้าสู่สภาวะที่มีเทสโทสเตอโรน หรือเรียกว่าช้างตกมัน มันจะก้าวร้าว ดุร้ายและคลุ้มคลั่ง มันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า และฆ่าทุกสิ่งที่มันพบเห็น แม้กระทั่งเจ้าของของมันเอง ย้อนกลับไปในยุคดึกดำบรรพ์ ช้างมีวิวัฒนาการรูปร่างมาอย่างต่อเนื่อง มันมีหลากหลายสายพันธุ์แตกต่างกว่าในปัจจุบันนี้มาก แต่มันสูญพันธุ์ไปจนหมดแล้ว มีการขุดพบซากฟอสซิล โครงกระดูกช้างสายพันธุ์ต่างๆมากมาย เช่น ช้างสี่งา เตรตะโลโฟดอน ซึ่งในประเทศไทยได้มีการขุดพบที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ช้างงาจอบ ไดโนเธอเรี่ยม มันมีงาที่งอกออกมาจากฟันขากรรไกรล่าง แทนที่จะเป็นขากรรไกรบนเหมือนช้างปัจจุบัน งาของมันโค้งงอลงด้านล่างคล้ายจอบ สันนิษฐานว่ามันใช้งาในการขุดหารากไม้ หรือปอกเปลือกไม้กินเป็นอาหาร ในประเทศไทยได้ขุดพบซากของมันแห่งแรกที่อำเภอปงจังหวัดพะเยา และต่อมาพบที่ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ช้างดึกดำบรรพ์ที่โด่งดังและมีชื่อเสียงที่สุด น่าจะเป็นช้างแมมมอธ มันอาศัยอยู่ในยุคน้ำแข็งและสูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ สองหมื่น ปีก่อน มันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่เคยอาศัยอยู่ในยุคเดียวกันกับมนุษย์ ขนาดของมันใหญ่โตกว่าช้างในปัจจุบัน และมีลักษณะแตกต่างก็คือ มันมีงาที่งอและใหญ่มาก รวมถึงลำตัวของมันจะมีขนยาวรุงรังปกคลุม เพื่อปกป้องความเหน็บหนาวในยุคน้ำแข็ง นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานสาเหตุที่มันสูญพันธุ์ว่า มันอาจจะถูกมนุษย์ล่าเป็นอาหาร และใช้ผิวหนังเป็นเครื่องนุ่งห่ม จนมันสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ นักวิทยาศาสตร์บางส่วนก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันว่า ที่มันสูญพันธุ์เป็นเพราะสภาพภูมิอากาศโลกเปลี่ยนแปลงไปมากกว่า มันเป็นสัตว์ที่อยู่ในยุคน้ำแข็งมาโดยตลอด แต่เมื่อโลกมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้น มันไม่สามารถปรับตัวหรือวิวัฒนาการได้ทัน จึงสูญพันธุ์ไปในที่สุด ช้างเป็นสัตว์ใหญ่ คนทั่วไปมักมีความเชื่อว่า ช้างเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ เป็นสัตว์มงคล เป็นสัตว์นำโชค แสดงถึงอำนาจบารมี สมัยโบราณมีการใช้ช้างเป็นพาหนะในการทำศึกสงคราม และเป็นสัตว์คู่บุญบารมีของพระมหากษัตริย์ มีความเชื่อในแถบเอเชียและเหล่าผู้นับถือศาสนาฮินดูว่า มีช้างเชือกหนึ่ง มีขนาดใหญ่มหึมา ชื่อช้างเอราวัณ เป็นช้างพาหนะของพระอินทร์ บทบาทและหน้าที่สำคัญคือ พาพระอินทร์ไปยังบนสวรรค์และโลกมนุษย์ เพื่อดูแลทุกสุขของชาวโลก และเป็นช้างศึกให้พระอินทร์ออกไปทำการรบกับพวกอสูรต่างๆ มีการบรรยายลักษณะของช้างเอราวัณไว้อย่างพิสดารเกินกว่าที่จะจินตนาการว่า เป็นช้างเผือกสามสิบสามหัว แต่ละหัวมีงาเจ็ดงา งาแต่ละงายาวถึงสี่ล้านวา งาแต่ละงามีสระบัวเจ็ดสระ แต่ละสระมีดอกบัวเจ็ดดอก แต่ละดอกมีกลีบเจ็ดกลีบ มีเจ็ดเกสร แต่ละเกสรมีปราสาทอยู่เจ็ดหลัง ปราสาทแต่ละหลังมีเจ็ดชั้น แต่ละชั้นมีเจ็ดห้อง แต่ละห้องมีเจ็ดบัลลังก์ แต่ละบัลลังก์มีเทพธิดาสถิตเจ็ดองค์ เทพธิดาแต่ละองค์มีบริวารองค์ละเจ็ดนาง เทพธิดาบริวารแต่ละนางมีนางทาสี หรือหญิงรับใช้นางละเจ็ดคน รวมทั้งนางเทพอัปสรทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบล้าน สองแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบสอง นาง เทพธิดาบริวารรวมกันทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่น สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ดล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพันสามสิบเอ็ด นาง ซึ่งเมื่อฟังดูแล้วก็เกินกว่าที่จะบรรยายได้ว่า ตัวของช้างเอราวัณนั้นจะมีขนาดใหญ่โตมโหฬารขนาดไหน ศิลปินส่วนใหญ่จึงมักจะวาดภาพอย่างย่อ ให้ช้างเอราวัณเป็นช้างที่มีสามหัวที่แพร่หลายในปัจจุบัน นอกจากศาสนาฮินดูที่มีความเชื่อเรื่องช้างเอราวัณแล้ว ทางด้านศาสนาคริสต์ก็มีความเชื่อเรื่องช้างขนาดใหญ่ยักษ์เช่นเดียวกัน ในคัมภีร์ไบเบิลฉบับของโยบได้กล่าวถึง สัตว์อสูรขนาดยักษ์ที่เรียกว่า Behemoth หรือเบเฮโมส มันเป็นสัตว์ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้น มักจะมีผู้ที่จินตนาการรูปร่างของมันไปต่างๆนานา บางก็ว่ามันมีลักษณะผสมระหว่าง ช้างฮิปโปแรดและสัตว์เลื้อยคลาน แต่ที่เห็นแพร่หลายมากที่สุดก็คือช้าง Behemoth เป็นอสูรกายยักษ์ประจำพื้นแผ่นดิน และมีอสูรกายยักษ์อีกสองตัวคือ เลวีอาธาน อสูรกายประจำพื้นแผ่นน้ำ และซิส อสูรกายประจำพื้นแผ่นฟ้า วิลเลียมเบก ศิลปินเก่าแก่ได้ถ่ายทอดภาพวาดในจินตนาการ ตามตำนานความเชื่อที่เล่าเกี่ยวกับวันสิ้นโลกว่า Behemoth และเลวีอาธาน ได้ต่อสู้ห้ำหั่นกัน ทำให้แผ่นดินและแผ่นน้ำสะเทือนเลื่อนลั่น โลกมนุษย์เกือบแตกสลายพังทลาย มนุษย์ล้มตายเกือบสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ สุดท้ายมันทั้งสองก็ต่อสู้กันจนตายทั้งคู่ หรือบางแห่งก็เล่าว่า พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้เสด็จลงมาปราบมัน จากนั้นมนุษย์ที่เหลือรอดมาได้ ก็จัดงานเลี้ยงฉลองอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยเนื้อจำนวนมหาศาลจากซากศพของพวกมัน Behemoth เป็นสัตว์ในตำนานที่ได้รับความสนใจมาอย่างยาวนาน มันถูกออกแบบสร้างสรรค์ในสื่อต่างๆอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนหรือตัวละครในเกมต่างๆ ศิลปินแต่ละคนก็จะจินตนาการรูปร่างลักษณะของมันแตกต่างกันไป Random Staff Any เอ็ม เอส เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้วาดภาพ Behemoth ไว้อย่างน่าสนใจ เขาโพสต์ภาพผลงานของเขาลงในสื่อโซเชียลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ Behemoth ของเขามีความแปลกประหลาดกว่าตัวอื่นๆที่ผ่านมา มันเป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายช้างขนาดยักษ์ กำลังก้าวข้ามถนนสายหนึ่งที่มีหมอกปกคลุม ทันทีที่มันปรากฏตัวสู่สายตาชาวโลก มันได้รับความชื่นชมว่า เป็น Behemoth ที่ดูหลอนและน่าขนลุกอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็ถูกวิจารณ์ถึงความสมจริงของสรีระร่างกายของมัน มันมีขาที่เรียวยาวและเล็กเกินไป ไม่สมส่วนกับร่างกายขนาดใหญ่ของมัน เหมือนกับว่ามันจะไม่สามารถแบกรับน้ำหนักตัวของตัวมันเองได้ แต่ก็มีผู้เห็นแย้งในกรณีดังกล่าว โดยเปรียบเทียบกับแมลงต่างๆเช่นมด มันก็มีขาเล็กกว่าลำตัวอย่างมาก แต่ก็สามารถแบกรับน้ำหนักตัวมันเองได้ รวมถึงรูปร่างลักษณะงวงของมัน ก็มีลักษณะเรียวเล็ก คล้ายปากของยุง หรือผีเสื้อที่ใช้สำหรับดูดกินเลือดหรือน้ำหวาน ซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันว่า Behemoth ตัวนี้มันอาจเป็นสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะคล้ายกับแมลงใหญ่ยักษ์ ก็อาจมีทางเป็นไปได้เช่นเดียวกัน เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ไมเคิล โดเฮอร์ตี้ ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla King of the Monsters ก็ได้สร้างกระแสฮือฮาขึ้นอีกครั้ง เมื่อเขาโพสต์ภาพ คอนเซปต์อาร์ต สัตว์ประหลาดตัวใหม่ ซึ่งก็คือ Behemoth อสูรกายช้างยักษ์ในตำนานนั่นเอง เขาออกแบบให้มันมีลักษณะรูปร่างคล้ายๆกับช้างแมมมอธ ที่มีขนยาวปกคลุมทั่วร่างกาย มีงาขนาดใหญ่ ลักษณะท่าทางการเคลื่อนไหวน่าเกรงขาม ผู้กำกับไมเคิลได้กล่าวว่า มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมาก ที่จะมีอสูรกายขนาดยักษ์ ที่เป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่ๆบ้าง ที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าสัตว์ประหลาดส่วนใหญ่ในเรื่องก็จะเป็นสัตว์เลื้อยคลาน หรือไม่ก็แมลงอย่างเช่น คิงกิโดรา มอสทรา และโรแดน การที่จะมีสัตว์ประหลาดยักษ์หรือไคจู ที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมาปรากฏตัวในเรื่อง ก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมาก และมันจะทำให้จักรวาลของสัตว์ประหลาดเหล่านี้ถูกขยายใหญ่ขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ทางสตูดิโอของเขาก็มีโครงการที่จะรวมเอาคิงคองอสูรกายลิงยักษ์เข้ามาอยู่ในจักรวาลเดียวกับก็อดซิลล่าด้วย ในภาพยนตร์เรื่อง Godzilla versus. Kong ซึ่งจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับคนที่ชื่นชอบภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดหรือไคจู อย่างพวกเราเป็นอย่างมาก ที่จะได้เห็นมอนสเตอร์ระดับยักษ์มาอยู่พร้อมหน้าในภาพยนตร์เรื่องเดียวกัน ซึ่งยังไม่มีข่าวยืนยันว่า Behemoth จะปรากฏตัวในภาคนี้เลยหรือไม่ พวกเราก็คงทำได้แค่ ต้องรอลุ้นอย่างใจจดใจจ่อกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวของ Behemoth สัตว์ในตำนาน และตำนานช้างยักษ์ต่างๆ เพื่อนๆอยากให้ช่องของเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย